ค่ะหมอก้อยจากคลินิกเด็นท์แคร์เมืองเอกนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการใส่รีเทนเนอร์รีเทนเนอร์จะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือเป็นแบบลวดแล้วก็มีเพดานปาก อันนี้เป็นฟันล่างนะคะ แล้วด้านที่ลวดเนี่ยเราก็สามารถใส่เป็นอะคริลิกหรือเป็นพลาสติกหุ้มได้ เนาะ หลายๆคนเขาก็ชอบใช้ศัพท์คุยกับหมอนะ คนไข้ก็จะบอกว่าเขาเรียกว่าท่อสีค่ะหมอ แล้วก็ท่อสี ท่อสีตรงนี้ก็บางคนก็รู้สึกเอาเป็นแฟชั่นสวยงาม แล้วก็มันสามารถทำล็อกที่ล็อกกับฟันได้ดีด้วยนะคะ ส่วนอีกแบบนึงเป็นแบบใส นี่นะคะ แบบใสคือสามารถใส่แล้วก็ครอบไปกับฟันได้เลย เวลายิ้มก็จะมองไม่เห็น ส่วนอันนี้ยิ้มก็จะเห็นเป็นสีๆหน่อยเนาะ รีเทนเนอร์แบบใสข้อดีก็คือว่าใส่แล้วมองไม่เห็นว่าเราใส่เครื่องมือหรือใส่รีเทนเนอร์อยู่ อย่างที่สองคือไม่มีส่วนตรงเพดาน ให้รู้สึกรำคาญ แล้วก็ข้อ3คือไม่ต้องมาคอยปรับเพราะมันจะ fix พอดีกับฟันเราเลยนะคะ ส่วนข้อเสียของมันมีก็คือว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยทน ส่วนใหญ่ใส่ประมาณ 1-2 ปี มันจะค่อยๆแตกค่อยๆหักแหละเนาะ ข้อดีของรีเทนเนอร์แบบที่มีลวด ก็คือว่า มันสามารถใส่แล้วมันจะทนทานกว่าแบบใส แล้วก็ บางคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นแฟชั่นเนาะว่าใส่แล้วสามารถเพิ่มสีเพิ่มลายที่ลวดได้ บางคนก็ใส่เป็นชื่อใส่ ID ลายใส่เบอร์โทรไว้ได้ นะคะ ชอบแบบไหนก็ต้อง มาลองใส่กันเองหรือขึ้นกับแต่ละคนนะคะ บางคนก็บอกว่าชอบแบบลวด <laughs> ชอบแบบลวดมากเลย บางคนก็ชอบแบบใสมากกว่า ค่ะ